สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่เกม Ran Online นะครับวันนี้เราจะมาอธิบายนะครับในส่วนของ Basic Skill นะครับของอาชีพ Science หรือว่าอาชีพนักวิทยาศาสตร์หรือว่าปืนนะครับ เรามาดูที่สกิลแรกกันเลยนะครับสกิล Instant Marksmanship นะครับเป็นสกิลหมายเลข1นะครับ ของอาชีพ Science หรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ Skill Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับแต้มสกิลที่เราจะต้องมีนะครับ1แต้มนะครับแล้วก็ เลเวลของตัวละคร เลเวล10นะครับแล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ500นะครับ Effect Skill ของ Skill Instant Marksmanship นะครับ in 900 second นะครับ Attack Speed has been increased 25% นะครับ นั่นหมายความว่าในระยะเวลา 900 วินาทีนะครับ ความเร็วในการโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้น 25%ครับ แล้วก็ต่อมานะครับ with 100% probability the cool time of skill being used and skill used after นะครับ 900 second นะครับ will be decreased for 5% second นั่นหมายความว่า มีโอกาส 100%นะครับหลังจากที่เราได้ใช้ skill buff นะครับ instant marksmanship แล้วเนี่ย ภายในระยะเวลา 900 วินาทีนะครับสกิลของเราจะ delay ไวขึ้นนะครับ 5%ครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Double Shot นะครับเป็นสกิลหมายเลข2นะครับของอาชีพ Science หรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ Skill Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละครเลเวล1นะครับ Effect Skill ของ Skill Double Shot นะครับอย่างที่เขาบอกนะครับ Rest Target HP Decrease นะครับ30 หน่วยนะครับ ทำ damage กับศัตรูนะครับ30 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Titan Will นะครับเป็นสกิลหมายเลข3นะครับเป็นสกิล Passive นะครับของอาชีพ Science หรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ ความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละครเลเวล30นะครับแล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ800นะครับ Effect Skill ของ Skill Titan Will นะครับ Let own HP amount increase to 15 นะครับนั่นหมายความว่าหลังจากที่ เราได้ใช้สกิลหรือว่าอัพสกิล Titan Will แล้วนะครับ อัตรา HP หรือว่าเลือดของเราจะเพิ่มขึ้น 15 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Power Shot นะครับเป็นสกิลหมายเลข4นะครับของอาชีพ นักวิทยาศาสตร์หรือว่า Science นะครับ ความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละครนะครับเลเวล1นะครับ แล้วก็สกิล Effect นะครับของสกิล Power Shot นะครับ Less Target HP Decrease นะครับ34 หน่วยนะครับทำ damage กับศัตรูนะครับ34 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Aiming Mastery นะครับ เป็นสกิลหมายเลข6นะครับของอาชีพนักวิทยาศาสตร์หรือว่าอาชีพ Science นะครับ Skill Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับแต้มสกิลที่เราจะต้องมีนะครับ1แต้มแล้วก็เลเวลของตัวละครเลเวล47นะครับ เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ2,322นะครับ Effect Skill ของ Skill Aiming Mastery นะครับ Opponent Shooting Effect will increase by 28 นั่นหมายความว่า หลังจากที่เราได้ up skill Aiming Mastery แล้วนะครับ ค่าการยิงของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 28 หน่วยครับ แล้วก็ต่อมานะครับ Opponent Energy Effect will increase by 12 นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้ up skill นะครับ Aiming Mastery แล้วเนี่ย ค่าพลังงานของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 12 หน่วยครับ แล้วก็ choice ต่อมานะครับเป็น Opponent Accuracy Change Amount Effect will increase by 15 นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้ up skill Aiming Mastery แล้วนะครับ อัตราความแม่นยำหรือว่า accuracy จะเพิ่มขึ้นนะครับ 15 หน่วยครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราได้ up skill Aiming Mastery แล้วนะครับ Increase skill range by 0.4 นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้ up skill Aiming Mastery แล้วนะครับ ระยะของสกิลของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 0.4 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Instant Acceleration นะครับเป็นสกิลหมายเลข8นะครับของอาชีพ Science หรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ ความต้องการของสกิลนะครับแต้มสกิลที่เราจะต้องมีนะครับ8แต้มแล้วก็เลเวลของตัวละครเลเวล77 นะครับ เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 5,383 นะครับ Effect Skill ของ Skill Instant Acceleration นะครับ For 6 seconds นะครับ Opponent Evasion Change Amount Effect will reduce by 10 นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้ใช้ Skill Instant Acceleration นะครับ ภายในระยะเวลา 6 วินาทีนะครับ ค่าหลบหลีกของเราจะลดลงนะครับ 10 หน่วยครับ แล้วก็แลกมาด้วยนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ เงื่อนไขจากการที่ค่าหลบหลีกของเราลดลง 10 หน่วยนะครับ แลกมาด้วยครับต่อมานะครับ in 6 second moving speed has been increased 20% ครับ หลังจากที่ค่าหลบหลีกของเราลดลง 10 หน่วยนะครับ ก็จะแลกมาด้วยความสามารถที่ภายในระยะเวลา 6 วินาทีนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 20%ครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Titan Force นะครับ เป็นสกิลหมายเลข 15 นะครับ เป็นสกิล Passive นะครับ ของอาชีพ Science หรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ ความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละคร 191 นะครับ แล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิล 165,640 นะครับ Effect Skill ของ Skill Titan Force นะครับ Let own HP amount increase to 30 นะครับนั่นหมายความว่า หลังจากที่เราได้อัพสกิล Titan Force ไปแล้วนะครับ อัตรา HP หรือว่าเลือดของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 30 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Focus M นะครับเป็นสกิล Passive นะครับ เป็นสกิลหมายเลข 15 ของอาชีพ Science หรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ สกิล Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับสกิลที่เราจะต้องมีนะครับ 1 แต้มนะครับแล้วก็เลเวลของตัวละครเลเวล10นะครับ เงินที่ใช้ในการอัพสกิล Focus M นะครับ 165,640 นะครับ Effect Skill ของ Skill Focus M นะครับ Opponent Attack Change Rate Effect will increase by 10% นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้อัพสกิล Focus M ไปแล้วนะครับ ความแรงในการโจมตีของเรานะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับ 10%ครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Ample Wisdom นะครับเป็นสกิลหมายเลข 16 นะครับของอาชีพ Science หรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ สกิล Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละครนะครับ175 นะครับ แล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 282,646 นะครับ Effect Skill ของ Skill Ample Wisdom นะครับ for 900 second opponent evasion change amount effect will increase by 10 นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้อัพสกิล Ample Wisdom ไปแล้วเนี่ย ภายในระยะเวลา 900 วินาทีนะครับ ค่าหลบหลีกครับของเรานะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับ 10 หน่วยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็น 900 second นะครับ moving speed has been increased 5%นะครับ นั่นหมายความว่าในระยะเวลา 900 วินาทีนะครับ หลังจากที่เราได้อัพสกิล Ample Wisdom มาแล้วนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 5%ครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Titan Vigor นะครับเป็นสกิล Passive นะครับสกิลหมายเลข 16 ของอาชีพ Science หรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ Effect Skill ของ Skill Titan Vigor นะครับ Let own HP increase to 40 นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้อัพสกิล Titan Vigor ไปแล้วนะครับ อัตรา HP หรือว่าเลือดของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 40 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Protection Shoot นะครับเป็นสกิลหมายเลข 19 นะครับของอาชีพนักวิทยาศาสตร์หรือว่า Science นะครับ Skill Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับแต้มสกิลที่เราจะต้องมีนะครับ 19 แต้มแล้วก็เลเวลของตัวละครนะครับ 190 นะครับ เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 1,145,000 นะครับ Effect Skill ของ Skill Protection Shoot นะครับ Melee Attack and Effect Wanted be applied for 2 seconds นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้อัพสกิลหรือว่าใช้สกิลนะครับ Protection Shoot แล้วนะครับ ภายในระยะเวลา 2 วินาทีนะครับสกิลสายประชิดนะครับจะไม่สามารถทำอะไรเราได้หลังจากที่เราได้ใช้สกิล Protection Shoot นะครับ ต่อมานะครับ in 2 second and 100% probability to return back 40% magical damage to opponent นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราจะใช้สกิล Protection Shoot นะครับ ภายในระยะเวลา 2 วินาทีนะครับ สกิล Protection Shoot นะครับจะช่วยในการสะท้อน damage ทางเวทมนต์นะครับให้กับผู้ที่โจมตีสกิลสายเวทมนต์โจมตีเข้ามาหาเรานะครับ สะท้อน damage กลับไปนะครับ 40%ครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Anti Provoke นะครับเป็นสกิลหมายเลข 19 นะครับของอาชีพนักวิทยาศาสตร์หรือว่า Science นะครับ สกิล Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับแต้มสกิลที่จะต้องมีนะครับ1แต้มแล้วก็เลเวลของตัวละครเลเวล230 นะครับ เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ20 ล้านนะครับ Effect Skill ของ Skill Anti Provoke นะครับ for 14 second นะครับ will be immune นะครับ because of provoke effect with a 100% probability in 14 second the skill cooldown has been decreased for 5%นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้ใช้สกิล Anti Provoke ไปแล้วนะครับ ภายในระยะเวลา 14 วินาทีนะครับ สกิล Provoke ของอาชีพ Shaper จะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ มีโอกาส 100%เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับภายในระยะเวลา 14 วินาทีนะครับ สกิลของเราจะ cooldown ไวขึ้นนะครับ 5%หลังจากที่เราจะใช้สกิล Anti Provoke ครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Air Strike นะครับเป็นสกิลหมายเลข 20 นะครับของอาชีพ Science หรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ สกิล Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับแต้มสกิลที่เราจะต้องมี 20 แต้มนะครับ แล้วก็เลเวลของตัวละครเลเวล 190 นะครับ เงินใช้ในการอัพสกิลนะครับ 2,607,345 นะครับ Effect Skill ของ Skill Air Strike นะครับ Less Target HP Decrease นะครับ 2,787 หน่วยนะครับทำ damage กับศัตรูนะครับ 2,787 หน่วยครับ แล้วก็ต่อมานะครับ in 1 second stun effect will curse opponent unable move นะครับ นั่นหมายความว่าในระยะเวลา 1 วินาทีนะครับ หลังจากที่เราได้ใช้สกิล Air Strike ใส่ศัตรูนะครับ ศัตรูจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ ภายในระยะเวลา 1 วินาทีครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Titan Metal นะครับเป็นสกิลหมายเลข 22 นะครับของอาชีพ Science หรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นสกิล Passive ด้วยนะครับ สกิล Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละคร 211 นะครับ เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 8,279,664 นะครับ Effect Skill ของ Skill Titan Metal นะครับ Base own HP amount increase to 55 นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราอัพสกิล Titan Metal แล้วนะครับ อัตรา HP นะครับของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 55 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Titan Arcanum นะครับ เป็นสกิลหมายเลข 23 นะครับ เป็นสกิล Passive นะครับ ความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละคร 221 นะครับ แล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 14,901,109 หน่วยครับ Effect Skill ของสกิล Titan Arcanum นะครับ Let's own HP amount increase to 60 นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้อัพสกิล Titan Arcanum แล้วนะครับ อัตรา HP หรือว่าเลือดของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 60 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Titan Elixir นะครับ เป็นสกิลหมายเลข 24 เป็นสกิล Passive นะครับ ความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละคร 231 นะครับ แล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 23,841,774 นะครับ Effect Skill ของสกิล Titan Elixir นะครับ Let's own HP amount increase to 75 นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้อัพสกิล Titan Elixir แล้วนะครับ อัตรา HP หรือว่าเลือดของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 75 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิลสุดท้ายนะครับเป็นสกิล Titan Essence นะครับเป็นสกิลหมายเลข 25 นะครับของอาชีพ Science หรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับเป็นสกิล Passive นะครับ ความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละครนะครับ 241 นะครับ แล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 38,146,839 นะครับ Effect Skill ของ Skill Titan Essence นะครับ Let's own HP amount increase to 105 นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้อัพสกิล Titan Essence ไปแล้วนะครับ อัตรา HP หรือเลือดของเรานะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับ 105 หน่วยครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดสกิล basic ต่างๆนะครับของอาชีพ Science หรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่สนใจมาเล่นในอาชีพนี้นะครับในเกมแรนออนไลน์นะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับการอธิบายรายละเอียดของสกิลนะครับ สวัสดีครับ